เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2516 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยบูรพา จัดกิจกรรม U2T café บริเวณสวนหย่อมหน้าตึกคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยภายในงานมีกิจกรรมเวิร์กช็อปกาแฟรังนก ต้นตำรับรังนกเมืองจันทร์ พร้อมด้วยกิจกรรมสุดพิเศษ อาทิ บูธผลิตภัณฑ์ชุมชนจากภาคตะวันออก ในนามของโครงการ U2T for BCG U2T Talk พูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมสอยดาวพาโชคสนุกๆจากทีมงาน รวมถึงกิจกรรมพูดคุยตามประสาคนรักกาแฟท่ามกลางบรรยากาศสบายๆสไตล์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา